เตาแก๊สที่บ้านเนี่ยมันระเบิดค่ะ นี
นี่ครับทุกค่น
ทุกคน
มันระเบิดเนาะ
มันแตกนะคะพี่ฟินก็ถึงบิ๊กซีแล้วค่ะทุกคน
ทุกคนตอนนี้น้องพาเรีย มาเจอของเล่นก็แวะที่ของเล่นซะแล้วนะครับรถไฟน้องพาเรียนะครับ ก็จะโยกอย่างนี้นะครับนี่ให้ทุกคนดู ตอนนี้ของเล่นที่บิ๊กซีเปิดเต็มรูปแบบแล้วนะ กินแล้วเหมือนคนฝนักเล่นนะยิ้มอีกทีดิยิ้มอีกทีดิ เอาวันนี้เนาะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่กับช่องฟีนฟาร์ แฟมิลี่นะคะ เย่วันนี้พี่ฟีนกับน้องฟาเดที่อยู่ตรงนู้นนะคะ
น้องฟาเรีย
ก็จะ ไป Big C กันค่ะ
ไปทำอะไรครับพี่ฟินครับ
ซึ่งเราไปบิ๊กซีคราวนี้นะคะ เราจะไปซื้อ
เตาแก๊ส
เตาแก๊สนะคะเพราะว่า
โอ้เหรอ
เตาแก๊สที่บ้านเนี่ยมันระเบิดค่ะทุกคน
อยู่แบบไหนมันระเบิดแล้วมันอยู่แบบไหนไปดูหน่อย
ไปค่ะเดี๋ยวพาไปดู
ไปดูนี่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 อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
นี
นี่ครับทุกค่น
ทุกคน
มันระเบิดเนาะ
มันแตกร้าวหมดเลยค่ะ
เนี่ยมันแตกเป็นเศษแก้วเศษเหล็กหมดเลยเนาะป๊าป๊าก็เลยว่ากลัวมันจะบาดมือเนาะแล้วมันก็เริ่มพังผุพังหมดแล้วเนี่ย
ตรงนี้ทุกคนสังเกตสิคะมันผุพังแล้วก็มันกลายเป็น
อย่าไปโดนนะลูกมันเป็นเหล็กมันเป็นแก้วเดี๋ยวมันจะแตกใส่มือเอาเพราะฉะนั้นเดี๋ยว
เราก็จะไปซื้อเตาแก๊สใหม่กันนะคะ
พี่ฟี
เดี๋ยวเตาแก๊สคราวนี้เนี่ยพี่ฟีจะเป็น
ไปซื้อที่ไหน น้องฟาเรีย
ไปซื้อที่บิ๊กซ
โอ้พี่ฟีนจะพาไปซื้อที่บิ๊กซีเหรอ
ี ใช่ค่ะ ซึ่งเตาแก๊สคราวนี้นะคะพี่ฟีจะเป็นคนเลือกเองนะคะ
โอ้เก่งจังเลยแล้วน้องฟาเรียน้องฟาเรียจะเลือกด้วยไหมอ่ะ ไหนน้อง
จะเลือกฉลาก
ฮะ
จะเลือกฉลาก
ทำไมวันนี้น้องฟาเรียปากแดงอ่ะ น้องฟาเรียทาลิปเหรอ
อีกคน
<laughs> กินคนมา <laughs> น้องฟาเรียกินคนมาเหรอเลยปากแดงโอ้ยอันเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าเนาะ
คนตายกันเลย
เดี๋ยวก็ไปเจอที่บิ๊กซีค่ะ
ไปค่ะ นะคะพี่ฟินก็ถึงบิ๊กซีแล้วค่ะทุกคนนี่นะคะบิ๊กซี เราก็เข้ามาในบิ๊กซีแล้วนะคะไปค่ะเดี๋ยวเราไปซื้อเครื่องใช้กันดีกว่า
โอเคเราไปดูกันเลยดีกว่าไป โอ้คุณแม่ใส่ชุดสวยจังวันนี้คุณแม่ ทุกคนตอนนี้น้องพาเรีย มาเจอของเล่นก็แวะที่ของเล่นซะแล้วนะครับเราจะไปซื้อเราจะมาดูกันว่าเราจะได้ไปซื้อเตากันหรือเปล่า พี่ปีนก็เล่นกันอยู่นะครับตอนนี้น้องพาเรียเนี่ยเริ่มจะซนแล้ว เอาใจช่วยป๊าป๊าด้วยนะว่าน้องพาเรียจะคุยกันรู้เรื่องหรือเปล่า น้องพาเรียทำอะไรอ่ะลูก
ขี่รถ
ขี่รถเหรอ ขี่รถไฟ โอ้ตอนนี้น้องปอเรียกำลังขี่รถแล้วนะครับโอ้โหตอนนี้รถออกเดินทางแล้วรถออกเดินทางแล้วโอ้โห nice to meet you hello hello น้องปอเรียอยากขี่ไปไหนครับ อ๋อเหยียบเลยเหยียบกันเร่งเลยสตาร์ทเลย
ที่ดูนี่
อ๋อไปเลย โอ้รถไฟน้องฟาเรียนะครับก็จะโยกอย่างนี้นะครับนี่ให้ทุกคนดู โยกกระติ้งกระติ้งกระติ้งเลยรถไฟน้องฟาเรียเนาะ <laughs> ไม่รู้น้องฟาเรียมันหรือเปล่าดูขอดูหน้าน้องฟาเรียหน่อยสิ อ๋อน้องฟาเรียกำลังมันอยู่นี่เองครับ อ๋อน้องฟาเรียมองใครอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูพี่ฟินกันดีกว่าว่าพี่ฟินเล่นอะไรอยู่โอ้โหตอนนี้หมามีกับพี่ฟินก็มาเล่นบาสกันนะครับ เอาโยนลงเลยหรือเปล่าไม่ลงนะครับคุณแม่เอาพี่ฟินโยนไม่ถึงคุณแม่ เอาลงพี่ฟินโยน ตอนนี้ ลุ้นกันนะครับระหว่างคุณแม่กับพี่ฟินนะครับโอ้เรือโยนเลยโยนเลย โอ้โห เอาเนี่ย เอาลงไม่ลงลงไม่ลง เอาไม่ลงอีกแล้ว เอา โยนเลยโยนเลย เอาไม่ลง เอา เลยได้กี่คะแนนเองเนี่ยเออพุ่งเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเออ เวลาจะหมดแล้วจะผ่านเกณฑ์หรือเปล่า300 กว่าคะแนนจะผ่านเกณฑ์หรือเปล่าอ้าว พี่ฟินกับน้องพี่ฟินกับมามีนะครับ คนตอนนี้ของเล่นที่ Big C เปิดเต็มรูปแบบแล้วนะวันก่อนที่เรามายังเปิดไม่เต็มวันนี้เปิดทุกอย่างแล้วตอนนี้น้องฟาเรียก็มายืนดูมีเกมซับเวย์ด้วยแล้วก็มีเกมเอเลี่ยนยิงเอเลี่ยนนะครับแล้วก็มีร้องเพลงมีร้องเพลงให้ด้วยนี่วันเฟเวอรี่เนี่ยอะไรเนี่ยร้องเพลงครับมีร้องเพลงด้วยนะครับ โอ้โห และนี่ครับมีแข่งรถด้วย ทั้งมอไซค์ แล้วก็ที่สำคัญครับตอนนี้น้องฟาเรียมานี่มาเร็ว ตอนนี้คุณแม่กับพี่ฟีนนะครับโอ้โหหยอดไปกี่บาทแล้วไม่รู้นี่ฮะยังเย็นกันอยู่ <laughs> ยังไม่ลงกันเลยครับเอาไม่ลงไม่ลง ดูคุณแม่นะครับกู เดี๋ยวคุณแม่บอกว่าจะเมื่อยแขนอีกนะครับเราไปดูกันนะครับว่าคุณแม่จะบ่นเมื่อยแขนอีกหรือเปล่า
ดูนะครับ น้องขี่รถ โอ้ ลูก น้องได้มาก เร็วเร็ว อ้าวหลุดแล้ว
คนตอนนี้น้องฟาเรียกำลังขี่รถอยู่นะครับโอ้ยขี่กับพี่ฟีนครับ คนนู้นโอ้โหน้องฟาเรียโอ้โหกำลังเข้าโค้งเลยครับกำลังเข้าโค้งอ่อนอ่อนขอบคุณพี่น้องกำลังขี่รถซิ่งอยู่ครับ นี่ครับพี่ฟีนกำลังขี่ครับ แกออกมาก่อนแกออกมาก่อนพี่ฟีนโอเค พี่ฟีนกำลังขี่ออกมาแล้วนะครับ พี่ฟีนไปมือก่อนไปมือก่อนไปมือก่อนให้น้องลงก่อน พอแล้วมั้ง ตอนนี้พี่ฟีนกำลังขี่เองนะตอนนี้พี่ฟีนขี่คนเดียวแล้ว เรามาดูพี่ฟีนจะขี่ได้แค่ไหนครับเรามาดูกันเลย คืนให้เร็วคืนให้เร็วตรงตรงตรงก่อน โค้งโค้งโค้ง ขึ้นขึ้นขึ้น เก็บเหรียญไปเลยเก็บเหรียญไปเลยเก็บเหรียญ พี่ฟินกำลังบิดนะครับพี่ฟินบิดซิ่งอย่างมากเลยนะตอนนี้ โอ้ โหทุกคน ดูน้องฟาเรียสิครับไปยืนข้างหน้าเลยตอนนี้ให้ป้าป้าขี่แล้วน้องฟาเรียนั่งหน้าแล้วพี่ฟินนั่งข้างในนะครับ โอ้โหน้องฟาเรียหันมาดูหน้าหน่อยหันมานั่งนี่หน่อยโอ้โห ตอนนี้นะครับเรากำลังจะไป หลังจากเล่นเกมเสร็จเรากำลังจะไปหา หม้อหุงข้าวไอ้เตาแก๊สนะครับ ใช่ไหมพี่ฟิน
พอค่ะ
พี่ฟินกินอะไรอย่าโชว์หน่อยสิพี่ฟิน
พอไข่มุก
โอ้ชาไข่มุกอร่อยไหมครับพี่ฟิน
อร่อยค่ะ
อร่อยมากเลยเหรอ สงสัยเดี๋ยวป๊าต้องลองชิมดูบ้างแล้วน้องฟาเรียกรอบเป็นไงมั่งอ่ะ เอ้ย
อร่อยไม่เอา
ดื่มพักพลังดื่มพลังดื่มพลัง
ตอนบิ๊กซีที่หน้าร้านนะคะไม่มีเราก็เลยจะไปหาที่อื่นนะคะงั้นแบบหลุมใช่ไหมคะ มันไม่มีเราก็เลยต้องไปหาที่
คือเรามาซื้อเตาแก๊สเป็นแบบหลุมเนาะเพราะบ้านเราใช้เป็นแบบหลุมแต่ที่ Big C นราธิวาสไม่มีของเนาะงั้นเราต้องไปที่ร้านปีนังใช่ไหมคุณแม่ขา ร้านอะไรอ่ะ อ๋อแหลมทองครับ <laughs> ป๊าป๊าพูดผิดมามิก็ทำหน้าเคืองเลยเนาะขนาดป๊าป๊าพูดนิดเดียวเองอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูที่ร้านแหลมทองกันดีกว่าไปพี่พีน
ไปกันได้ค่ะ
ทุกคนครับตอนนี้ดูน้องฟาเรียนะ จะกินเองจะกินเองทางนี้ออกไปเลยลูกออกไปเลยออกไปเลยเดี๋ยวเราไปต้องไปซื้อของค่ะตอนนี้ที่นี่ของไม่มีค่ะลูก น้องฟาเรียนะครับเห็นมาแบบเหมือนไม่พอใจเลยอยากจะเข็นต่อนะครับอยากเดินห้างอยากเดินแอร์เย็นๆนะครับน้องฟาเรีย อันเลี้ยวไปโน่นแล้วน้องทางนี้น้องออกทางนี้กันลูก ตอนนี้น้องฟาเดียก็มาแวะซื้อไอติมที่ เดรี่ควีนนะครับ ในป้ายอยู่ไหนโอ้นู่นอยู่นู่น มองไม่เห็นเลยเนาะ เดี๋ยวมาคุณแม่เอาตังค์มาก่อนเร็วไปเอาตังค์ที่คุณแม่ก่อนเร็วลูก โอ้ได้แล้วน้องฟาเรีย
อะไรนี่มันแข็งเลยอ่ะ
โอ้ เดี๋ยวป๊าดูหน่อยป๊าดูหน่อย
แข็งเลย
แข็งเลยเหรอลูกอร่อยไหมอร่อยไหมอย่าเอามือจับอย่าเอามือจับ <laughs> กินแล้วเหมือนคนฝนักเลยนะยิ้มอีกทีดิยิ้มอีกทีดิ <laughs> เหมือนคนฝนักเลยกว่าน้องฟาเรีย
ไหนอะ ไหน
นี่ไงนี่ไงเดี๋ยวป๊าป๊าให้ดูใน YouTube มาเดี๋ยวในช่องฟาเรียมีความสุขมากเลยแล้วพี่ฟินซื้ออะไรไปดูพี่ฟินดีกว่าไป เดี๋ยวร้องรถมาเอ้ย ไปเลยกับน้องฟาเรียไปเลยพี่ฟินซื้ออะไรคะ ตอนนี้พี่ฟินกับคุณแม่ยืนรออยู่ตรงนี้นะไม่รู้พี่ฟินกับคุณแม่ซื้ออะไรเอ่ย ซื้ออะไรครับพี่ฟินคุณแม่ ซื้อเฟรนช์ฟรายเหรอ อ๋อ โดยมากแล้วของกินในนราธิวาสได้ในห้าง Big C นะก็จะเป็นอิสลามและส่วนมากที่ขายเนาะเพราะว่าบ้านเราเป็นบ้านเมืองอิสลามก็เลย โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าเอาพี่ฟินตกลงเราเอาวันไหนครับพี่ฟินครับเตาแก๊ส
อันนี้นะ
เอาวันนี้เนาะ
อันนี้ก่อนอันนี้ราคาเท่าไหร่อะคะ
รูดบัตรหรือเงินสดถ้ารูดบัตรก็คือราคานี้เลยแต่ว่าเราทำรายการผ่อน0%ให้
นี่
อ๋อโอเค
ถ้า cashback มัน
เอานี่เนาะ โอเค
ถ้า
อันเดี๋ยวเราไปเสร็จแล้วเราเอาไปติดตั้งกันที่บ้านเนาะพี่ฟินเนาะ
ซื้อครบ 10,000มันจะได้ cashback
ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดี
โอเค
ดูอะไร
กว่านะคะว่า
ไหวไหมก็ตอนนี้ก็ 0%
ทุกคนแต่ว่า ถ้าต้องอันนี้เนี่ย
0% 10 เดือนนะครับ
พี่ฟิล์มจะทอดไข่ได้ไหม
แต่ว่าดูอย่างอื่นไปด้วยไหมเพราะว่า
เราไปดูกันเลยดีกว่าเนาะ โอเคครับ
ใช้ยังไงเอาบอกลูกกันนะ
ได้ค่ะ
ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะนี่เตาแก๊สของเรา นี่คือแบบที่เราเลือกมาใช่ไหมคะคุณพ่อ
ใช่ลูก
เราก็จะมีสองอันนี้แถมให้แล้วก็ทุกคนดูแบบเก่าก่อนนะคะนี่แบบผุพังเยอะมากยับเยิน ทำไมมันต้องมีรูแบบนี้อ่ะพ่อ
ลูกมันเป็นไอ้นี่หรอกข้างนอกมันเป็นแก๊สด้วย
อ๋อมันเป็นแก๊สนะคะ นี่อู้ ใหม่มากเพราะว่าเพิ่งซื้อนะคะ
Audio Jungle.
ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่เลยสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะใครชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้หนูด้วยนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
Audio Jungle.